A few moments later มืนี้ักจะมาบอกวิธีดาวโหลดรูปหน้าปกคลิปวิดีโอใน YouTube เวลาที่เฮาเห็นหน้าปกคลิปงามๆเฮาอยากจะดาวโหลดไว้ในเครื่องซึ่งจะมีวิธีการเฮ็ดแนวใดคลิปนี้ศักก็จะมาบอกสิซื่อว่าจะดาวโหลดหน้าปกคลิป YouTube เฮ็ดแนวใดแล้วทุกคนก็ลองเอาไปปรับใช้กันเบิงซึ่งสักเนาะเวลาอยากเปลี่ยนรูปหน้าปกจากตัวเก่าเป็นตัวใหม คลิปนี้เขาได้ฮอต5,000วิวแล้วเฮาเลยอยากตต่มตัวเลข5,000ใส่หน้าปกคลิปซึ่งหุ้มในเครื่องเขาหันลบแล้วก็เลยต้องโหลดจาก YouTube มาใหม่แล้วจึงไปแต่งเขียนเลข5,000ใซเดี๋ยวเขาไปเบิ่งวิธีการดาวน์โหลดน,นกันเลยขั้นตอนทีอีให้เขาเซิร์ชพิมพ์ใน Google Chrome มาดาวน์โหลดทำแนว u t u b e จะบอกว่ามีเว็บที่สามารถเฮ็ดได้หลายเว็บเลยแต่เขาขอแนะนำตัวนี้เนาะตัวที่2 YouTube y o ยูทูบทำแนวอิมเมจว e วแอนดดาวน์โหลดเพราะว่ามันง่ายดีเออที่จริงแต่่านมันก็ง่ายแต่แต่ตัวนี้หู้ซึกว่าสะดวกกลัวให้เฮาคลิกลิงก์เข้าไปเลยนี่คือหน้าตาเว็บมันจะเห็นว่าทางด้านลูม,มีบนวางให้เฮาอยู่ก็คือให้เฮา copy URL คลิปที่เฮาจะต้องการดาวน์โหลดรูปหน้าปกมาใส่ไป copy URL ใน YouTube เลย สมมุติว่าจะดาวโหลดหน้าปกตัวใดดีเพื่อนๆอสมมุติว่าจะดาวโหลดตัวนี้นเสนะให้เฮาคลิกเข้าไปคลิปก่อนแล้วก็ปี URL เลยคลิกขวาแล้วก็วางแล้วกด Get thumbnail image แป๊บเดียวเนอะมันก็จะประมวลผลเป็นรูปปกคลิปให้เฮาแล้วเฮาก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย มีหลายขนาดให้เราเลือกเลยซึ่งขนาดมาตรฐานของฮูปปกวิดีโอและกัขนาดของวิดีโอของ y YouTube เป็นขนาด1,280คูณ7 0 0าวพิกเซลถ้าเราอยากได้ฮูปคือกับต้นสบับก็ให้เลือกตัว1,280คูณ7 0 0ซาก็สามารถกดดาวน์โหลดบนนี้ได้เลย,เลย Yes แล้วให้เราไเบิงด้านซ้ายมือจะเห็นว่าดาวน์โหลดฮูปพารแล้วแล้วเปิดมึงเลย นี่เลยเขาก็จะได้โปกคลิปงามๆแล้วก่อนจากกันไปก็ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการฮ็ดคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้สบายดี